สวัสดีจ้าพี่น้อง มาทำความสะอาด อยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อ ทำความสะอาดอยู่วัดจ้า นี่ ทำความสะอาดกัน มาวัดค่ะ มาทำบุญทำความสะอาดไปนำนะคะ เห็นบ่กวาดกันอยู่นี่ ทำความสะอาดวัดพี่น้องเอ้ย นี่ ทำบุญร่วมกันทำความสะอาดด้วยจ้า วัด วัดใหญ่จ้า กวาดฝุ่นช่างเขาทำเลอะจ้า ช่างเขาทำเลอะเทอะเลยต้องกวาดฝุ่นกวาดอะไรออกให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วจะพาไปไหว้พระนะคะ ทำความสะอาดก่อนจ้า จะพาไปไหว้พระกันนะคะ มา กวาดน้ำสาเตเด้อ กวาดแล้วก็กวาดอีกกวาดอีกก็กวาดแล้วอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม นี่พี่น้อง วัดนะคะ ทำความสะอาดกันจ้าหนู เห็นบ่ ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามมากค่ะ ทำความสะอาดเบิ่งขี้นกพี่น้องเอ้ย ขี้นกขี้เน็กค่ะ โอ้ย มาเด้อมาเด้อใครใจบุญนะมาทำความสะอาดเด้อ ใจบุญสุนทานแล้วมาทำความสะอาด วัดสะอาดว่าได้บุญพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละทำความสะอาดแบบนี้แหละได้บุญนะคะกวาดเสร็จก็ อีกคนหนึ่งก็จะเอาน้ำมาราดนะคะ ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ ล้างถ้วยล้างชาม ลงตรงนั่งแล้วละ เออ มากวาดพื้นบัดนี้ กวาดพื้นกวาดนี่กัน จักขี้นกจักขี้ไม้จักขี้จิ้งจกพี่น้องเอ้ยเดินวัดนานวัดนี่ คนทำบุญเด้อมาเด้อมาเด้อใจบุญสุนทานกันมาเด้อจ้าผู้ใหญ่ที่น่ารักผู้ใหญ่ที่ใจดี ผู้ใหญ่คนไหนที่ชอบทำบุญเนาะค่ะเนาะ มาทำบุญที่วัดได้บุญมากพี่น้องเอ้ย ทำบุญที่วัดนี่ได้บุญมากนะคะ ใคร มีจิตศรัทธาก็เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเลย ยังเยอะจ้ะ ยังเยอะอยู่เด้อ ใครมีใจบุญสุนทาน เนาะ มันก็เดินกว้างอยู่นะ อืม อืม ขี้นกก็มี แม่นจ้ะ ขี้นกพิราบ อืม นกพิราบมันชอบอยู่ในวัดเนาะ ทำบุญจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยทำบุญกันไปเนี่ย ทำบุญให้วัดให้ว่าเนี่ย ทำแล้วสบายใจก็ทำกันนะคะ เนี่ยลุงเรายังทำเห็นไหม แต่จะไปไหว้พระตรงนั้นน่ะ จะเข้าไปไหว้นะคะเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ อืม ถ้าปิดไม่มิด นี่ สวยงามบ่พี่น้อง ทำความสะอาดแล้วด้านในนะคะ ด้านในทำความสะอาดแล้วจ้า พาพี่น้องดูเฉยๆนะเอาปิดไว้ กึ๊บมานี่แหละ เราทำด้านนอก ด้านในเราเสร็จกันแล้ว แต่ยานหล่นใส่หัว สวยบ่พี่น้อง สวยงามบ่ เห็นบ่แดงๆนั่น แดงๆนะคอยเห็ดนำได้มีส่วน <laughs> ทำบุญนำเห็ดงานนำนั่นนี่ จ้ะ ตัวโน้นตกตึกนั่นน่ะ ตึกนั่นน่ะจะแต่ ทำก่อสร้าง มาสร้าง จ้าจะแต่ไปเป็นเป็นแรงงานนะนะมาสร้างโน่นสร้างนี่ ได้เบิดเลยจ้ะ นะสวย ออกมาไกลๆแล้วจะงาม เนี่ยเห็นไหมออกมาไกลๆแล้วก็งามเห็นบ่ ปื้องามขนาดเลยเนาะ งามขนาดนี้ตึกสีเหลืองเขาเรียกตึกสีเหลืองจ้าตึกแดงจ้า พนักงาน กวาดไอ้อันนี้เสร็จแล้วเด้อ เลิกงานแล้วเด้อบัดนี้ บายบายบัดนี้ กลับบ้านกลับบ้านเลิกงานแล้วจ้า
วิดีโอบ่อันนี้
นี่พี่น้องพระองค์สวยมาก สวยงามมากเลยพี่น้องไปเข้ามาเบิ่งกันให้ พระนอนก็มีนะคะพี่น้องคะ อืมพระนอนสวยมากจ้ะ สวยงามมากเลย โอ้ยสวยมากเลยพี่น้องเอ้ย พระนอนเด้อพระนอนเด้อจ้า พระนอนขอให้ บุญบารมีท่านคุ้มครอง สวยเนาะ พาพี่น้องชม สวยงามบอกพี่น้องใครสนใจก็ มาเที่ยวชมได้นะคะ เห็นบ่พระนอนจ้ะ มาขอบุญบารมีกับท่านได้นะคะ จะได้โอกาสมา ทำความสะอาด เล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบุญบารมีจาก หลวงพ่อนี่เด้อจ้ะเด้อ บารมีท่านคุ้มครองปกปักรักษา เนาะ นี่ออกมาแล้วพี่น้อง นี่ก็หลวงพ่อ อันนี้สมเด็จ พระพุทธจารย์โตจ้า หลวงปู่ทวดจ้า หลวงปู่แหวนจ้า หลวงพ่อเงินวัด หลวงพ่อเงินจ้า พระครู เจ้าศรีวิชัยจ้า แล้วก็มีหลวงพ่อปานจ้า พ่อ แต่แต่ก็จำไม่ได้นะ อ่านไม่ค่อยเก่ง หลวงพ่อ โอภาสี หลวงปู่ผันพันผัน หลวง หลวง หลวงปู่เสา ก็หลวงพ่อ อันนี้ก็หลวงปู่สุข หลวงพ่อสน สด วัดปากน้ำ หลวงพ่อ หลวง ปู่ ขอโทษนะหลวงพ่ออ่านไม่เก่งจ้ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะ มีคนมาไหว้แล้วลุงเราเก็บ